ตั้งแต่จีนเข้าสู่ช่วงฤดูกาลท่องเที่ยวช่วงหน้าร้อนเป็นต้นมา จีนรับส่งนักท่องเที่ยวโดยเฉลี่ยแล้วกว่า 170 ล้านคนต่อวัน ขยายตัวมากขึ้น 2.6% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว การคมนาคมทางหลวงรับส่งผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเฉลี่ยกว่า 150 ล้านคนต่อวัน ครองสัดส่วนมากกว่า 90% ของยอดจำนวนผู้โดยสารทั่วประเทศจีน จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางข้ามมณฑลเพิ่มมากขึ้น มณฑลเจียงซูและมณฑลเจ้อเจียงได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม จากกิจกรรมขับรถไปเที่ยวเอง ขณะที่เมืองหนานจิงออกนโยบายสนับสนุนคนขับรถ EV หลายข้อ เช่น การมีส่วนลดค่าไฟฟ้าที่ชาร์จให้กับรถ EV รวมไปถึงการตรวจสภาพรถฟรี ขณะการบินพลเรือนของจีนคาดว่าจะรับส่งผู้โดยสารแล้วรวมกว่า 130 ล้านคน โดยในช่วงท่องเที่ยวฤดูร้อนของปีนี้ โดยเฉลี่ยต่อวันนั้นก็มีการรับส่งผู้โดยสารมากกว่า 2,100,000 คน โดยท่าอากาศยานหลายแห่งนั้นได้เพิ่มจำนวนเส้นทางการบินและเส้นทางการบินระยะสั้นให้มากขึ้น